วิธีบริหารและการนวดจมูกเพื่อแก้ไขจมูกโค้งงอยาวเหมือนคันธนู และปลายจมูกงุ้มเหมือนจมูกแม่มด การนวดจะเน้นการปรับทรงจมูก แก้ไขจมูกให้ดูเล็กลง ปลายจมูกเล็กเชิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน และทาครีมบำรุงผิวที่คุณมีบริเวณจมูก ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้นิ้วชี้นวดดันขึ้นบริเวณดั้งจมูก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีใช้นิ้วโป้งบีบแกนดั้งจมูกขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีขั้นตอนที่สอง ลดความใหญ่ของแกนกลางจมูกจนถึงปีกจมูก ใช้นิ้วชี้นวดแกนกลางจมูกลงมาถึงปีกจมูก ห้ารอบใช้นิ้วชี้กดที่กลางจมูกและลากออกด้านข้าง สิบ ครั้งวางนิ้วโป้งใต้ปีกจมูก ใช้นิ้วชี้กดข้างแนวสันจมูกลงมา ทำ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที ขั้นตอนที่สาม ปรับปลายจมูกงุ้มให้ดูเชิดขึ้น ใช้นิ้วชี้ดันปลายจมูกขึ้น และเม้มปากบนลงมาทำ ยี่สิบ ครั้ง ทำปากเป็นวงรี และใช้นิ้วชี้นวดปลายจมูกขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที ใช้นิ้วชี้ดึงดั้งจมูกขึ้น และใช้นิ้วชี้อีกข้างดันปลายจมูกขึ้น ทำ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละสองเซตนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ